ปมของคนหน้าตาไม่ดี นิกกี้ไม่ได้บูลลี่ แต่นี่คือเราไม่รู้จะบัญญัติยังไงอะรูปไม่หล่อพ่อไม่รวยอะเวอร์ชันเนี้ย คนประเภทเนี้ยเขาจะรู้สึกด้อยค่ากว่าคนอื่น ไม่ได้มั่นใจในตัวเองแล้วเป็นคนที่หิวแสงมากๆ เพราะว่าแสงไม่เคยลงถึงเขา เขาจะหลงรักคนง่าย ส่วนหนึ่งอาจจะยากเพราะว่าเขากลัวก็ได้ แต่ถ้าด้วยความที่เจอใครคนใดคนหนึ่งแล้วเขา action เขา treat ดูแลหรือแบบสนใจความรู้สึกคนคนนี้มากๆอ่ะเอาง่ายๆคือ key คือสนใจความรู้สึก หรือว่ามองเห็นตัวเขามากๆอ่ะ
ไม่เคยได้
เวลาที่เขาไม่เคยได้เขาจะรู้สึกดีมากๆเลย แล้วอันนี้จริงๆด้วยนะ เป็นเคสจริงๆทั้งหมดนะที่นิกกี้พูดมาเนี่ย อันนี้เรื่องจริงเลยนะ ผู้ชายคนนี้จนไม่หล่อไม่รวยที่บ้านมีแต่คนบูลลี่เขาอย่างเงี้ย คนเวอร์ชันนี้จะมีแรงขับเคลื่อน ส่วนหนึ่งเขาจะโตไปแล้วใช้แรงขับเคลื่อนนี้ในการหารายได้หรือสร้างตัวเองหรือพัฒนาตัวเองอ่ะก่อนจะรวยมีแฟนคนหนึ่งที่คบกันมาตั้งแต่เด็กๆ อายุประมาณ25คบกัน พอผ่านไป10ปีมีลูกมีอะไรกันแล้วนะ มันจืด ด้วยความที่พอมันจืดผู้หญิงก็ไม่ค่อยสนใจแล้วเพราะไปสนใจลูก ดังนั้นแสงไม่เคยลงที่เขาแล้ว แล้วเริ่มมีความเป็นตัวของตัวเองกันปุ๊บคำพูดคำจาก็จะไม่ค่อยแคร์กันใช่ป่ะผู้หญิงก็จะมีคำพูดที่ไม่ค่อยน่ารักใส่คนนี้ละเขาต้องการแสงใช่ไหมและเขาเป็นคนตัวเล็กดังนั้นถ้าเขาตัวเล็กอยู่แล้ว คุณอย่าไปขยี้ให้เขาเล็กลง แล้วผู้ชายคนนี้ก็จะรู้สึกเหมือนแบบมันขาดอะไรไม่รู้อ่ะมันต้องการแล้วทีนี้พอไปทำงานสภาพแวดล้อมบิ้วให้เขาไปเจอคนใหม่เขาก็เอาตัวเงินนี่แหละชูว่าฉันจะเลี้ยงดูเธออย่างนั้นอย่างนี้ ทีนี้ผู้หญิงก็ติดกับดิเพราะว่าผู้หญิงก็ชอบคนที่มีเงินดูแลเราได้เขาไปเจอคนใหม่เนี่ยเขาจะตัวใหญ่ขึ้นเพราะว่าคนใหม่สนใจความรู้สึกเขาไงคนหลักมันขาดอยู่แล้วเพราะมันอายุการใช้งานมันนานอ่ะแล้วพอมีคนใหม่ปุ๊บเขาจะไม่กล้าทิ้งคนแรกเพราะอะไรไม่กล้าทิ้งเพราะมันผ่านอะไรกันมาตอนที่กูไม่หล่อไงมันก็คาราคาซังค้างกันอยู่อย่างนั้นอ่ะมันก็จะเกิดคนที่สองขึ้นมาแล้วก็ควบคู่กันไปอย่างเงี้ยคุณจะเป็นเมียเบอร์หนึ่งหรือเมียเบอร์ไหนถ้าคุณอยากได้ใจเขาอ่ะและทำให้เขาติดอยู่กับเรามากๆอ่ะคุณต้องชมเขาเยอะๆคุณต้องขยายความเป็นเขาที่แบบอาจจะไม่ได้ดีเดย์แต่คุณต้องขยายแล้วภูมิใจในตัวเขาเยอะๆเลยคนประเภทนี้จะอยู่นานจะอยู่กับคุณและรักคุณชิบหายเลยและต่อให้เขาไม่มีคนอื่นนะแล้วถ้าไอ้เบอร์หนึ่งทำดีนึกสภาพดิดูแลหัวใจดูแลแคร์ความรู้สึกเขาเต็มให้แสงเขาตลอดเวลาต่อให้รักกันนานแล้วกูก็เติมตลอดเวลาสมมตินะต่อให้เขาไปมีคนใหม่นะเว้ยไอ้คนใหม่อ่ะด้วยความที่มันเป็นดีแค่แรกๆโปรโมชั่นอยู่แล้วแล้วด้วยความที่ตัวเขาอ่ะรู้ทั้งรู้ว่ากูมีวันนี้มึงถึงมาสนใจกู
อืม
ดังนั้นเขาจะไม่ค่อยให้เครดิตหรือให้ใจกับคนนี้เท่าไหร่เขารู้ว่ามึงไม่ได้มาด้วยความจริงใจขนาดนั้นดังนั้นเบอร์สองเนี่ยถ้ามึงพลาดแล้วมึงไม่สนใจหรือมึงงี่เง่ามากๆอ่ะผู้ชายคนนี้จะดีดอีนี่ออกง่ายมากเลยนะคนประเภทนี้คือถ้าเกิดว่ามันไม่มีแสงลงในตัวเองอ่ะเขาจะ
ลึก
วิ่งไปหาแสงอีก challenge ไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วถ้าเกิดว่ามีใครมาสนใจเขามากๆเขาจะรักคนนั้นมากเลยนี่คือการเดินเกมที่ทำให้แม่งรักกูหลงกูรักกูหลงกูหัวปักหัวปามก็เพราะว่าเรารู้จักปมมันนึกออกว่าใครที่อยากปรึกษาแก้ปมตัวเองติดปมอะไรอยู่แล้วรู้สึกว่าทำไมกับแฟนมันติดปัญหาอะไรอยากปรึกษาทักไลน์เลยนะปลดล็อกได้ลึกกว่า NLP ด้วยซ้ำไม่เชื่อขอดูรีวิวได้นะคะ